ไปช่วยเขาอย่างเงี้ยแต่มันเกิดจะไปไอ้นี่เขา
สวัสดีครับเพื่อนๆสายนักหกทุกท่าน พบกันอีกครั้ง กับรูปแบบ วิดีโอ อธิบายหรือ เฉลยแต้มหมากกล เน็ตเบาเสียงหน่อยได้ปะ แป๊บนึง ครับวันนี้จะนำเสนอในรูปแบบการเดิน ใน ตัวหมากและกระดานของเว็บไซต์ของ ไทยบีจี ดอท คอม นะครับ ซึ่งผมก็ เล่นอยู่ทุกวัน ซึ่ง เห็นว่าตรงนี้เนี่ยดูง่ายกว่าการตั้งกระดานจริงของผม แต่อาจจะใช้เวลานานสักเล็กน้อย แต่ไม่เป็นไรครับ เพื่อที่จะ ให้สายนักหกทุกท่านได้มองเห็นกันอย่างชัดเจน คุณภาพเสียงอาจจะด้อยลงไปหน่อยต้องขออภัยด้วยนะครับ จากรูปเนี่ย กำหนดไว้ว่า ฝ่ายขาวเดินก่อน จะทำการลุกจนได้เร็วที่สุดกี่ทีไล่ ในขณะที่ดำก็ต้องหนีดีที่สุดด้วย และมีข้อแม้ด้วยว่าขาวเนี่ยจะต้องไล่จนด้วยเบี้ยคว่ำเท่านั้น เรามาดูกันดีกว่าครับว่า ขาวเนี่ย จะไล่อย่างไร ตาแรกนะครับขาวเดิน ขุน ยอสามไปชอช้างสาม ในตาต่อไปดำสามารถเลือกที่จะเดินได้สองช่องคือตา ยอหกและยอหญิงห้า เรามาดูในกรณีที่ดำหนีผิดกันก่อนดีกว่าครับดำหนีผิดเนี่ย ตาที่หนีผิดเนี่ยคือตาที่ยอหญิงยอหญิงหก เรามาดูกันครับว่าถ้าไปที่ตายอหญิงหกเนี่ย ฝ่าย ดำเนี่ย จะ จนเร็วกี่ที ในทีที่หนึ่งของดำนะครับที่ดำเดินไปยอหญิงหก ตาที่สองของทั้งคู่ฝ่ายขาวเลือกที่จะเดิน เรือชอชิงเจ็ดไปชอช้างเจ็ด แน่นอนครับในตาต่อไปเนี่ยฝ่ายดำเหลือตาเดินเพียงช่องเดียวเท่านั้นคือต้องช่อง ยอหญิงห้า ในทีที่สองของฝ่ายดำนะครับเดิน ขุนยอหญิงหกไปยอหญิงห้า ในตาต่อไปของหมากขาวเนี่ย ขาวเลือกที่จะเดินเรือ จอจานเจ็ดไปชอชิงเจ็ด เพื่อ ในอนาคตเนี่ย กันไม่ให้ขุนดำมาที่คลองชอชิงได้ ในทีที่สามของฝ่ายดำ ก็จะต้องเดินกลับไปที่ยอหญิงหกตามเดิม ในทีที่สี่ของฝ่ายขาวและฝ่ายดำต่อไป ขาวเลือกที่จะเดินขุนไปที่ชอชิงสี่ ฝ่ายดำทีที่สี่ก็จะเดินกลับมาที่ยอหญิงห้าเหมือนเดิม เดินมาเพื่อที่จะ กดดันฝ่ายขาวโดยการที่จะมาจับเบี้ยกินฟรี ซึ่งเบี้ยตัวนี้ลอยๆอยู่ ซึ่งเบี้ยตัวนี้หากโดนกินไปได้เนี่ย จบเลยนะครับ เพราะกฎกติกาของเราตั้งไว้ว่าต้องจนด้วยเบี้ยคว่ำ ถ้าเบี้ยคว่ำโดนกินไปแล้วเนี่ย เกมจบ หลายๆท่านเนี่ยนักมือสหายนักหกมือใหม่อาจจะกลัวขุนกิน เบี้ย ถ้าเดินขุนกลับมาผูกเนี่ยทำให้เสียเวลา ฉะนั้นเนี่ยฝ่ายขาวในทีที่สี่เนี่ยเลือกที่จะเดินเรือ จากชอช้างเจ็ดไปลุกที่ยอหญิงเจ็ด พร้อมกับผูกเบี้ยคว่ำไปในตัว ในตาต่อไปแน่นอนครับฝ่ายดำเนี่ยเหลือช่องเดินเพียงช่องเดียวเท่านั้นคือช่องชอช้างหก และแต้มสำคัญครับที่เราตั้งโจทย์ไว้คือจนด้วยเบี้ยคว่ำ ในจังหวะนี้ฝ่ายขาวสามารถที่จะทิ่มเบี้ยจากยอสี่ไปยอหญิงห้า ลูกขุดดำจน อ่า นี่คือรูปจนของรูป แต้มกลรูปนี้นะฮะ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะเป็นแต้มจากกลหอสมุด ในลำดับที่หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ผิดพลาดอย่างไรนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูในตาที่ดำเนี่ยหนีถูกกันบ้างดีกว่า สรุปก่อน ดำหนีผิดเนี่ยเราเห็นแล้วว่า ตายในห้าทีหนีหกทีไล่ หากหนีถูกกันแล้วเนี่ยดำเนี่ยจะต้องเป็นหกทีหนีเจ็ดทีไล่ เรามาดูกันดีกว่าครับว่าหนีถูกเนี่ย แนวทางการหนีและแนวทางการบีบไล่เนี่ยจะเป็นอย่างไร อ่าอันนี้เริ่มใหม่นะครับ ในดีที่หนึ่ง ของทั้งสองฝ่าย ขุนแน่นอนครับเลือกที่จะเดินไปตาเดิมที่ชอช้างสาม ทีนี้ขุนดำ เรารู้แล้วว่าไปยอหญิงหกผิด ตายอหญิงห้าเป็นตาที่ถูกต้องเราเดินมาที่ตาตายอหญิงห้าครับ ในที่สองของฝ่ายขาว เหมือนเดิมครับ เลือกที่จะเดินเรือมาล็อกคลองชอช้างไว้ ขุนดำได้ตาเดียวไปที่ยอหญิงหก ในตาที่สามของสองฝ่ายนะครับ ขุนหรือเรือ จากที่เราเห็นเมื่อกี้เนี่ย เราในกรณีที่ดำหนีผิดเนี่ย เราจะเห็นแล้วว่า ฝ่ายขาวเนี่ย เดินเรือมาทางนี้ ได้เลย แต่ในจังหวะนี้เนี่ย ขุนดำหนีถูกต้องเนี่ย เรือขาวตัวเนี้ยไม่สามารถที่จะเดินมาตานี้ได้ในตอนนี้ เพราะว่ามันจะเป็นการเพิ่มทีให้หมากดำเดินได้มากขึ้น ถ้าสงสัยยังไงเนี่ย ขอให้ท่านสายนักโขกลองถอดดูนะครับ แล้วลองหนีดู รับรองได้เลยครับว่าจะต้องเกินหกทีหนีเจ็ดทีไล่แน่นอน แน่นอนครับ เรือไม่สามารถที่จะเดินมาตานี้ได้ในตอนนี้ เพราะมันเป็นที เราจำเป็นที่จะต้องแก้ที โดยการเดินเรือไปที่ตาอื่นก่อน โดยจากตาจอเจ็ดนั้น เราจะไปที่ตางอเจ็ด อ่า ทีนี้ขุนดำแน่นอนครับ ก็ต้องกลับมาที่ยอยะ ยอหญิงห้าเหมือนเดิม ทีนี้เรือฝ่ายขาวก็สามารถมาที่ชอชิงเจ็ดได้แล้ว เห็นไหมครับ สังเกตตำแหน่งนะฮะ หลังจากที่ขุนขึ้นไม่ติด เราสามารถที่จะเดินขุนจากเบี้ยได้แล้ว เห็นไหมครับ ต่อไปขุนก็เพียงแต่ที่จะเดินไปสร้างรูปจนเท่านั้น ที่ชอชิงสี่ในทีที่ห้าของฝ่ายดำก็ต้องเดินกลับมาที่ยอหญิงห้า ลักษณะเดิมกับรูปแรกตอนเมื่อกี้เลยครับ ดำ ทีที่หกของสองฝ่ายดำก็จะลุก เอ้ยขาว ก็จะลุกและผูกเบี้ยคว่ำไปในตัว อืม ดำก็ได้ช่องเดียวที่ชอช้างหก และจนได้เบี้ยคว่ำพอดีที่ยอหญิงห้า สรุปเนี่ยรูปนี้แหละหนีกันถูกต้องก็จะต้องจนภายใน หกทีหนีเจ็ดทีไล่ครับผม ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ หรือมีข้อนำเสนอที่จะทำให้มีการปรับปรุงในส่วนต่างๆเนี่ย ขอให้ท่านสหายนักหกคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ เต็มที่ แล้วพบกันครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ